มา เดี๋ยวสิค้นไม่เบิ่งได้หลายยี่ห้อเลยพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเนื้อหาสาระที่อยู่กับเกี่ยวกับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่สำหรับใส่เลื่อยยนต์นะครับพี่น้อง นะครับ บ่ว่าสิใส่เลื่อยยนต์โครงสร้างบ่ดี 5800 5200 หรือว่า 3800 หรือว่าเลื่อยน้อยเลื่อยใหญ่ก็แล้วแต่พี่น้อง ที่ใส่หลักการเดียวกันเหมือนครับ เพียงผมถึงต้องทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องไอ้น้ำมันเลี้ยงโซ่เด้ เพราะว่าระยะหลังๆมานี่ผมสิเจอปัญหาลูกค้าที่บ้านเกี่ยวกับพวกอันน้ำมันเลี้ยงโซ่ไม่ไหลบ้าง ออกบ้างไม่ออกบ้าง แล้วก็ปั๊มตันนะครับ ที่ผมซ่อมอยู่นะ ก็เลยต้อง มาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้แหน่จักหน่อย <laughs> บอกยากเนาะ กำลังตื่นไป ครับ กำลังตื่นพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ล้างหน้าเลยครับ ฟันได้แปรงเลย ผมก็เอามาไว้ให้เบิ่งหลายหลายอย่างเติมนะครับ สำหรับน้ำมันเลี้ยงโซ่นะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการใช้น้ำมันเลี้ยงโซ่แบบไหนดีนะครับ สำหรับใส่เลื่อยเครื่องน้อยเฮานะครับ น้ำมันเครื่องนี่ผมแนะนำให้ใส่นี่นะครับ สำหรับใส่ไอ้เลี้ยงโซ่นะพี่น้อง ผมแนะนำให้ใส่เป็นน้ำมันไอ้ ถ้าเป็นของใหม่ก็ประมาณเบอร์ 40 หรือว่าเบอร์ 30 ครับ นี่นะครับ ผู้คนถามว่ามันเบอร์หมดไหน 40 30 นี่ครับ เดี๋ยวปิดยี่ห้อไว้ก่อน เขาสิว่าโฆษณาของเขาเนาะ ครับ นี่สินะพี่น้องบ่ นี่ 40 แม่นบ่ล่ะครับ น้ำมัน 4 จังหวะก็ได้ 2 จังหวะก็ได้ หรือว่าสิเป็นน้ำมันเครื่องได้หมดนะครับ บ่ได้จำเพาะนะ นี่ก็เกินว่าเบอร์ 30 เห็นบ่ครับนี่ 30 30 40 ได้หมดครับผม ตัวนี้ก็เป็นน้ำมันสองที่นะ น้ำมันสองที่หรือว่าสี่ที่หรือว่าจักที่ก็ได้ <laughs> หรือว่า จะเป็นน้ำมันเครื่อง รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าเอาเหนียวเกินนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเลี้ยงโซ่ เป็นน้ำมันอเนกประสงค์โดยเฉพาะนะครับผม อันนี้นะ มันบ่มีว่าขนาด 40 หรือว่า 30 หรอก เพราะว่ามันเป็นน้ำมันอเนกประสงค์ น้ำมันที่ว่าเขาเอาน้ำมันเก่าไปต้มใหม่นะพี่น้อง ต้มใหม่แล้วก็มาเฮ็ดขายนะครับ นะ มีบางคนก็ถามอยู่ว่า เราจะใช้เป็นน้ำมันเครื่อง ยี่ห้อไหนดีแม่นบ่ อันนี้ผมก็ตอบไปแล้วเนาะ
โอเค
บ่แม่นว่าแนะนำใส่เป็นน้ำมันสองที่สี่ที่ได้พี่น้อง คือว่าจริงๆ ผมบ่อยากให้ใส่พวกสองที่หรือว่าสี่จังหวะสองจังหวะอิหยังดอก เพราะว่ามันเปลืองครับ มันราคามันแพงครับนี่ นี่ครับ โอ้ย มันแพง มันแพงเกิน มันบ่มีความจำเป็นที่ว่าที่ใส่ ของดีประมาณนี้นะครับ สำหรับใส่โซ่เลื่อย เพราะว่าโซ่เลื่อย มันเขาเรียกว่าปล่อยทิ้ง ปล่อยทิ้งไงครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่นี่มันเป็นการปล่อยทิ้งเด้ มันสิไปนำโซ่เด้พี่น้อง แม่นบ่จะว่า
โอเค
นะครับ ใส่ของดีหลายก็บ่ดี แต่ว่าคันผู้ใดมีเงินหลายก็ใส่ดีๆ เลยก็ได้ครับ หรือว่าที่เป็นพวกน้ำมันไฮดรอลิกก็ดีนะครับ ที่ว่าเขาเปล่งออกจากพวก แมคโครนะครับหรือว่ารถไถมันน้ำมันไฮดรอลิกนะพวกนั้นจะดีพวกนั้นมันจะทำให้บาให้โซ่เย็นนะครับเวลาเขาตัดไม้มีข้อดีกัน นะครับผม หรือว่าสิเอาน้ำมันไฮดรอลิกมาผสมกับน้ำมันเครื่องเก่าก็ได้นะพี่น้อง บัดนี้มองถึงเรื่องน้ำมันเครื่องเก่านะครับเพราะว่าคนตัดไม้แถวบ้านนอกส่วนมากนะส่วนมากเลยก็ว่าได้นะที่จะชอบใช้น้ำมันขี้โลเขา <laughs> เอิ้นน้ำมันขี้โลเนาะหรือว่าน้ำมันเครื่องเก่าที่ว่าเขาเอาปล่อยทิ้งนะครับ ปล่อยออกจากร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยหรือว่าร้านซ่อมรถใหญ่รถปิกอัพรถยนต์เนี่ยนะทั่วไปที่นะครับ ถ้าที่ใส่น้ำมันพวกนั้นนี่ผมแนะนำว่าให้ใส่กระรอนเอาไปตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ให้มันตกตะกอนก่อนครับมันจะมีตะกอนฮะให้ตะกอนมันตกค้างนะครับแล้วเราเอาส่วนด้านบนมันมาใส่ครับตัวที่ว่ามันลอยตัวขึ้นมาครับเอาส่วนบนมาใส่ หรือว่าเขาจะใส่เบ็ดกลวยกรองอะไรครับนี่ครับ ซื้อกลวยมากกลวยที่ว่ามันมีตะข่ายแบบนี้นะครับนะ กองเศษฝุ่นเศษ ขยะยังออกมานะครับ เอาส่วนละเอียดส่วนดีๆมันนี่ไปใส่ในเครื่องเฮานะครับผมหรือว่าเฮาเสียเอา พวกน้ำมันกิโลที่ว่าหรือว่าน้ำมันเครื่องเก่าที่เรากรองแล้วนี่ เอาส่วนที่กรองแล้วนี่ไปผสมกับของใหม่ก็ได้นะพี่น้อง ก็ดีคือกันครับผมอันนี้สำหรับ พูดถึงเรื่องน้ำมันเลี้ยงโซ่เนาะ ครับผมก็สิประมาณนี้ก็อยากแนะนำนะครับ เพราะว่าผมเห็นลูกค้าส่งมาซ่อมนี่มันปั๊มมันตันนะพี่น้อง เนื่องจากใส่น้ำมันเก่าแล้วที่ว่า บ่ได้กรองก่อนบ่ได้ เฮ็ดดีๆก่อนนะครับทำให้ปั๊มตันมันนี่ปั๊มตันแล้วครับ เวลาเราไปตัดใหม่ก็น้ำมันเลี้ยงโซ่มันก็บ่ออกกันบ่ พอน้ำมันเลี้ยงโซ่บอกก็ทำให้เกิดบาใหม่โซ่ใหม่ครับนั่นคือเป็นผลตามมา คลิปนี้ผมก็อยากฝากฟังพี่น้องครับ การเลือกใส่น้ำมันเลี้ยงโซ่นะครับก็คือจังหวะฟังนี่แหละครับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะครับ เดี๋ยวสิไปหา <laughs> ล้างหน้าแปรงฟันก่อนครับแล้วก็สิมาซ่อมเครื่อง2ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมวันพี่น้อง ก็สิลุยงานกันเบิดมือเหมือนเดิมครับผมก็สิ ช่วงระยะหลังๆนี่สิอยู่กับการซ่อมในเครื่องครับที่บ่ค่อยมีคลิปวิดีโอตัดไม้ปานใดนะครับนะพี่น้องก็อย่าว่ากันเนาะ เดี๋ยวช่วงว่างๆจากงานซ่อมงานนี้ให้เคลียร์ของเก่าหมดก่อนครับเดี๋ยวผมสิไปลุยงานตัดไม้เบิ่งครับแล้วก็สิแนะนำเทคนิคในการใช้เลื่อยยนต์ต่อไปนะครับก็ให้ติดตามผมไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับ ครับผม